Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Started climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Started climbing my pole, she got me locked in on cup though.
Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel ที่เคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่ชื่อว่า Grakk นะครับผม skin นี้ถ้า login ครบ รับไปเลยนะครับผม อันนี้ skin ฟรี skin ฟรี skin นี้ก็คือ Rice Cooker นะครับผม Rice Cooker แต่ว่าจังหวะนี้เราต้องแบบ let him cook ก่อน let Hutton let Hutton cook let Hutton cook ทุบไปหนึ่งทีอะไร test test ก่อน เพื่อนเข้าไปเวทเลยครับผม เอาไปได้หนึ่งตัว โอเคเนาะก็ ถ้าใครชอบนะครับ ก็เป็น skin อารมณ์คล้ายๆถ้าดูก็จะเป็นแบบเหล็กๆหน่อยหุ่นยนต์หน่อยนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะตอนนี้นี่ Rice Cooker กับข้าวเหรอ rice แต่ว่านี้ไปไปก่อน hook อีกหนึ่งที ส่วนเข้ามา เอ๋นี่ ตัวต้นเกมไม่ต้องแบบนี้ ขับก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบิวเป็น Air m a z เลยนะครับรองเท้า ดักอยู่นานมากไม่มาสักที ไม่มาสักทีอะเพื่อนตอนนี้ หยาบ flicker ตูดดูดตูดตรงนี้ ใบหนึ่งทีรำเต็มระบบไปเพื่อนรำเต็มระบบไป ดอกสุดท้ายอยู่ข้างนอก นอกป๋อม ดึง เอ๋โหเรียกว่า มันยังจัด ไม่ทันนะ เราเพิ่งกลับมาจากการ เติมเลือด ดูด ดูด อันนี้โหดูดแล้วได้คิวด้วย ดูดแล้วได้คิวด้วย ของแท้ เฮ้ยมีมีคน มีคนไม่ชอบใจเล็กน้อย เพื่อน love ผมดึงไม่ได้ว่ะ ลาก่อน my friend มานี่ มานี่เลยจะไปไหน จะไปใส่กดล้มกลุ่มฮะเอาแบบเร็วๆเลยบายไปก่อน บายไปก่อน ใบหนึ่งทีผู้ skill หนึ่งถือว่า ผู้ skill หนึ่งใหญ่อยู่นะครับ มองได้ชัดเลยปกติมันจะเป็นแบบกระทืบพื้น นู่นนี่นั่นนะอันนี้เออดีดีเป็น skin ฟรีที่ดี เออเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เราไปกันต่อที่เอจิสเนี่ยครับ เอจิสก็ เอจิสดียังไงเอจิสก็จะช่วยลดความเร็วการเคลื่อนที่ศัตรูนะครับ โอ้โห นี่เวลาที่ครับเดินเร็วๆอย่างเงี้ยเดินเร็วๆมานี่
Lies with the stars.
เจอท่าเซียนไอ เพื่อนส่วนนะ กดล้างแล้ว กดล้างแล้วส่วนเล็กน้อย ไม่หนึ่งทีเก็บงานฟิกก็ตาม อ้าววาเลนติโน ulti มาปาดอกให้เลยฮะ ไปช่วยไวเลตมาเลนกลางต้องการความสร้อยเหลือที่ตูดตูดอีกทีโอ้ยโดน stun มาขาด stun ได้อย่างไร ว้า เออชอบชอบเขายังวนๆก็อย่าง skill หนึ่งเนี่ย เห็นชัดดีเป็นวงแบบใหญ่เลยเนี่ย ซูม ไหนนั่งซูมอย่างนั้นนะเหรอเออผมโดนบ่อย เล่นเอสูตรแล้วผมโดนบ่อย นายนั่งซูมอย่างนั้นนะเหรอ ตีเข้าไปวิ ลิงตรงนี้เพื่อนลิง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 ต้องกันลิงต้องกันแม็กกันไม่ได้ก็ดูดแต่ว่าเพื่อนล่วงไปแล้ว โอ้โห ปั๊บโอ้โห ครั้งสุดท้ายไม่โดนได้อย่างไรโหถ้าโดนนี่เพื่อนมาซ้อนทันเลยเนี่ย ฮ่าฮ่า วาร์ปไม่ดูตาม้าตาเรือ วาร์ปไม่ดูตาม้าตาเรือ Like Cooker มากันตอนนี้เลนกลางครับ
The skilled hand, the dragon's tail, lies with
อันนี้ไม่อะไรอันนี้จะดึงคลิปดึงคลิปเอาเงินเฉยๆนะครับ เพื่อนโดนแบบนี้ฟิกเกอร์ยัด โหได้แค่ตัวนี้ตัวเดียว มาดูไฟนี้ครับ ไว้เลยยังยิงฟรีอยู่แต่ว่าโดนเก็บไปได้ครับสไลเอราดอร์โหผมโดนอีกนิดค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมว่าจะออกเป็น ต้อยนี่มา น่าจะต้องทอยนะครับแรงขนาดนี้ ตายละโหไว้เลยผมน่าจะไม่รอดอีกแล้ว เพื่อนจะวับ โอ้ ผมไม่วับก็ตายอยู่ดีครับ ดึงดูดอาซาปาปะเฮปะเฮอบาลาเฮบาลาเฮ อาซาเดเฮอาเดเฮ ดีโนมาฟิกเกอร์ ยังวะ ไม่เท่เลย เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอากดล้างให้เอา ถอยมาก่อนนะครับดึงไม่โดนด้วย flicker เข้าไปก็ไม่โดนโอ้โหแห้งเลย ว่าจะสดแต่ว่าจัดไปแห้งเลยครับ โซนได้ทางเดียว ทางล่างผมไม่เห็นอุ้ยทางล่างนี่เยอะด้วยไปล่างดีกว่า เออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เร็วเพื่อนลิงจะมาแล้วลิงจะมาแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เคลียร์ป้อมกันเคลียร์ป้อมกัน ไม่ได้อยู่กับ carry carry อยู่ปีละสองตัว
ของเราถูกโจมตี
อ่าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า ฮ่าฮ่าผมเลือกที่จะดึง นี่ยังไงนะนี่ยังไงนะ มานี่เลย ฮุกเขมือบฟ้า
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮุกเขมือบ เฮ้ย ผมกดช้าไป แต่ว่าไอ้น้องโอ้โหเข้าไปสวมครับ เรียกว่าโคตรเฟี้ยว มาแล้ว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 มีคนเข้าบับแดงมีคนเข้าบับแดงมีคนเข้าบับแดงครับ ได้ดิหนึ่งหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็เพื่อนลดเลือดไปให้แล้วดูดสมมติจะปล่อยซึมปล่อยซึม <laughs> ให้เพื่อนได้คิวไปอันนี้ให้เพื่อนได้คิวไปเราเป็น support ไม่ต้องคิวเยอะนะครับ จังหวะสวน อันนี้จังหวะเปิดจังหวะเปิดไม่ใช่จังหวะสวนจังหวะเปิดฮะ เปิดเข้าให้ที่หน้า
Dwelling high with the North Star.
เฮ้ยหนวดเขานี่หลุดเลยเมื่อกี้สะบงสะบัดหมดเลยฮะ วิ่งมันล็อกใครวะ
Stars stream like a tapestry.
เอรันดอร์ วิน่าจะ warp นะ warp หนีได้อยู่เลยดอร์ เลยเรียบร้อยเลยโดนดอไคครับ Grakk ชอบกินดิบ เออ โอ้เพื่อนเกิดไม่รอดเอาเลยเพื่อน ปล่อยซึมตัวที่สอง
The climate ever changing.
มาครับเดี๋ยวเราจะออกคาถาฟ้านะครับ คนละเกมคนละเกม คาถา ฟ้า นี่ หงุดหงิดความหงุดหงิดก่อก่อขึ้นในใจฉัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หนึ่งหกหนึ่งคิวหนึ่งหกหนึ่งคิวโอ้โหเราเอาตัวบาลากัมเข้ามาให้ ดีได้อยู่ในป้อมตัวบาลากัมเข้ามาให้ ฮุกหนึ่ง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเริ่มเลทๆผมว่าผมจะเปลี่ยนรองเท้าแล้วแอร์เมสน่าจะไม่ตอบโจทย์นะครับตอนนี้ Grakk ดูดทุกอย่าง ฮ่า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  Grakk นั้นดูดทุกอย่าง ดูดแม็กเอา ว่าแล้วทำไมมันเดินเข้าแบบนี้ โอ้โหลิงอยู่นะครับ มันเดินเข้าแบบไม่สนใจผมเลย อ่า ว่านะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นตาแล้วนะครับ เริ่ม late แล้ว พี่ว่ามันเป็น carry สองด้วยไง carry ตัวเดียวมันพอไปวัดไปวาครับ ยังมีแอสซงแอสซินเอาไปล้วง carry ฝั่งเขาอะไรเงี้ย อันนี้เป็น carry สองตัว น่าจะยากอยู่ เฮ้ย อุ้ย ไม่ได้ดู โอ้โห โทษที ไม่ได้ดูว่าขอล็อกไว้เลยผม support เอาดิอ่ะก็จะตีตอนนี้ก็ตีเอาแต่ไปเลยผมสวนไปได้สวนแม็กไม่ได้จะตีก็ตีเอา เอา เอาทั้งวันเนี่ยเอา ไม่เจ็บเลยเนี่ย ไม่เจ็บเลยเนี่ย ทำไมเขาไม่เจ็บเลยวะเนี่ย หรือแล้วเราต้องออกแบบพวก สายเวทเอง มาสำหรับเมลเพนเอาไว้กัน ตัวกายภาพหน่อยว้าย ไม่น่าเลย แผนแตกเลย แผนเพื่อนผมแตกเลยกูดักดักคนเดียวก็แท้ๆแล้ว มานี่เลย ปู้แกนดูฟ ปู้แกนดูฟ จังหวะหนึ่งไม่เอาตัวนี้สิเพื่อน เอากดล้างให้อ้าวจะเป็นผมที่ ตาย เดี๋ยวนะทำไมเราไม่มีได้อ๋อ เพื่อนออก damage แบบ แรงๆแค่แบบเจาะเกาะนะครับ Staff of Nu แล้วก็มีแค่อาร์โกนี่ที่ว่ายืนนานมากมอตอส เริ่มการกดยอมแพ้ เริ่มการกดยอมแพ้อย่างนั้นเลยเหรอหืมหรือจะกูเมม ดูได้ ดูบทด้วยดูคลิปด้วยนะ เอา ว่าจะคุณฟิก เออ มาต้นจังหวะแบบนี้ มันต้นจังหวะแบบนี้โอ้โหเสียงโค้งแหบหมดแล้ว เออจังหวะพี่เกม นี่มีป้อมก็ใช้เป็นประโยชน์ ขายครับไม่ไหวละเดินไม่ออกเลยกันเลยทีเดียว วันนี้ต้องไปกอสเยอร์แล้ว นาชุดชุดนี้ นาชุดชุดนี้เต้าอ้วงต้องไปกอสเยอร์ละ ก็ถือว่าเป็น skin ฟรีที่ สวย นะครับ ปกติถ้า skin ฟรีเอฟเฟกอะไรมันจะไม่ค่อยจะมีอันนี้มองเห็นได้ชัดนะครับ ก็โอเคก็โอเค เผื่อแบบสายฟรีนะครับ สายฟรีสายฟรีไม่พลาดไม่ควรพลาดใครเป็น main Grakk ก็ไม่ควรพลาดเลย อ่าฮะตายดิครับเรามีสายฟ้าช็อตแบบนี้ เช็คซ้ายหน่อยไหมเพื่อน แล้วเต็มเต็มหน้า
Stars stream like a tapestry. The moon parts from the
เช็คซ้ายหน่อยไหมเพื่อน ว้ายมีคนเลยป้าย มีคนเลยป้าย เดินสุดจังหวะนี้เดินสุดครับ เดินสุดแล้วไปหยุดที่บ่ออยู่ที่บ่อไหม
Stars stream like a tapestry.
หนึ่งฮุกว้า ฝากเพื่อนตีป้อมไปก่อนครับ อันนี้เอาแบบของจริง โอ้โหเต็มเต็มจังหวะนี้ นั่นแหละที่ไอ้ต้องการ ลุยเพื่อนเข้าสุดเข้าสุดเข้าสุดแบบไม่เคยหยุดมาก่อน โอ้โหมันจริงเกมนี้ assist ไปสิบแปด kill อีกเจ็ด อย่าเล่นกับ Butcher .a <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ฟรี Rice Cooker นะครับก็อย่างที่บอก skill หนึ่งเนี่ยเห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่าเออมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น เอฟเฟกต์ดี skin ฟรีนะครับก็ login กันให้ครบแล้วก็รับไปเลยครับสำหรับ skin นี้ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Grakk ในคลิปนี้ครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับโอ้โหเพิ่งสังเกตว่าแม็กเบส้มนักล่า carry แล้วผมทิ้ง carry แบบโอ้โหอย่างนี้ carry บอกกูตายดีกว่า